คุณแยมฐปณีย์เปิดคลิปบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น itv ที่ประชุมตอบชัดเจน บริษัทไม่มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อ ที่ไปที่มาเรื่องนี้เป็นอย่างไร เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในรายการข่าวสามมิติที่ออกอากาศในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม จาก รายการข่าวสามมิติ ได้เปิดรายงานการทำข่าวของคุณแยมฐปณีย์โดยเนื้อหาของรายงานข่าวนี้ก็คือการเล่นประเด็นการรายงานข้อเท็จจริงในที่ประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท itv จำกัดที่มีการจัดประชุมขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งในช่วงหนึ่งของการประชุมมีผู้ถือหุ้นคนหนึ่งที่ชื่อว่านายพานุวัฒน์ขวัญยืนได้ถามคำถามต่อคุณคิมสิริทวีชัยผู้นั่งตำแหน่งประธานคณะกรรมการบริษัทว่า บริษัท itv มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหม คุณคิม ก็ได้ตอบกลับในที่ประชุมทันทีว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ต้องรอให้ผลของคดีความสิ้นสุดลงไปก่อน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคำตอบในคลิปของคุณคิมนั้นไม่ตรงกับบันทึกการประชุมที่อยู่ในรูปแบบเอกสารที่มีการร้องต่อกกต.ให้ตัดสิทธิ์คุณพิธาครับ ถ้าเราย้อนอดีตไปครับ ประเด็นเรื่องการถือหุ้น itv เริ่มมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นายนิกแสงสิรินาวินผู้สมัครสสเขตจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นอดีตสังกัดพรรค อนาคตใหม่ครับ ก็ได้โพสต์ Facebook ข้อความว่านักการเมืองที่กำลังถือหุ้นใน itv เตรียมตัวประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี และมอบตัว กกต.ด้วยนะครับ หัวหน้าพรรคหนึ่งถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้นครับ นายนิกให้สัมภาษณ์ กับ คุณแยมฐปณีย์ว่าที่เขาโพสต์เขาไม่มีเจตนาจะขัดขวางคุณ พิธาแต่อย่างใด เขาเพียงแค่ไม่อยากให้สื่ออย่าง itv ต้องตกเป็นจำเลย ทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นก่อนจะมีคนมารับลูกต่อและนำไปแจ้งต่อกกต.ส่วนใครคือ นายพานุวัฒน์ขวัญยืน นายพานุวัฒน์ขวัญยืนถูกระบุว่าเป็นรุ่นน้องคนสนิทที่ทำงานกับนายนิก ถ้าอ้างอิงจากข่าวของ พี พี ที วี ก็คือนายพานุวัฒน์ทำงานเป็นผู้จัดการอยู่ที่คลินิกของพ่อนายนิก ซึ่งพ่อของนายนิกเป็นหมอนะครับ และก่อนสมัครเลือกตั้งปี หกหก นายนิกได้โอนหุ้น itv ทั้งหมดให้แก่นายพานุวัฒน์โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นหุ้นสื่อ เขาก็แค่ทำตามกติกาและในวันที่ประชุม ผู้ถือหุ้นนายพานุวัฒน์ก็เป็นคนถามคำถามนี้ขึ้นมาเองว่าบริษัท itv มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมทีนี้ ได้ข้อมูลมาจากไหนหลายคนอาจจะสงสัยอย่างที่บอกไปว่าครับข้อมูลที่ส่งฟ้องกกต.นั้นเป็นข้อมูลที่ถูกระบุว่าเป็นบันทึกการประชุมที่ประธานคณะกรรมการบริษัท itv ได้ตอบเกี่ยวกับคำถามเรื่องหุ้นสื่อซึ่งในเอกสารบันทึกการประชุมฉบับนั้นประธานระบุว่าปัจจุบันบริษัทยังคงดำเนินการ อยู่เกี่ยวกับกิจการสื่อตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้ นิติบุคคลตามปกติ ซึ่งถ้าอ่านตรงนี้ และไปฟังในคลิปแล้วมันก็จะรู้ได้ทันทีว่าไม่ตรงกันเลยแม้แต่นิดเดียวล่ะครับ และ ด้วยความที่ข้อมูลนั้นมันถูกบิดเบือนไปไกล ขนาดนี้ก็เลยทำให้หนึ่งในคนของบริษัท itv ที่เก็บไฟล์การประชุมนั้นไว้ ติดต่อมาทางคุณ แยมฐปณีย์เพื่อให้ คุณแยมได้นำข้อเท็จจริงนี้ไปเผยสู่สาธารณะ เพราะเขาไม่ต้องการให้บริษัท itv กลายเป็น เหยื่อทางการเมืองโดยเฉพาะใน ตอนนี้ที่บรรยากาศการเมืองนั้นมีความเปราะบางและถูกจับตามองทุกการเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ ส่วนเสียงจากชาวเน็ตเขาว่าอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งหลังจากที่มีประเด็นนี้ขึ้นมาชาวเน็ตมากมายก็ตั้งคำถามว่าแบบนี้ เข้าข่ายปลอมแปลงเอกสารหรือไม่ และหลายคนก็ตั้งคำถามไปอีกว่ามันจะมีการทำงานกันเป็นขบวนการหรือเปล่าเช่น คนหนึ่งตั้งเรื่อง คนหนึ่งชง คนหนึ่งรับเรื่องคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังคอยสั่งการ นอกจากนั้นยังเรียกร้องให้ตรวจสอบอีกว่าหลักฐานที่ว่านี้เอามาจากไหนทำไมบันทึกในเอกสารถึงไม่ตรงกับในคลิป ใครเป็นคนทำการบันทึกการประชุมและใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับเรียกว่าร้อนแรง แซงทะลุทุกดราม่ากันเลยทีเดียว ก็ต้องรอตามดูกันต่อไปละครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้จะออกมาพูดอะไรต่อหลังจากที่มีการเปิดคลิปการประชุมออกมาครับ